อะไรอีกอย่างเดียวลูก เออ เอาอะไรเรียกไปเรียกไป เอาอะไรอีก เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
เอาไหม
เอาเยลลี่เยลลี่
เอาพี่ฝน พี่ฝนก็นำทางหลานเนาะ
เฮ้ยโอ้โหนี่โพสท่าใส่กล้องเว้ย
แน่นอน วันที่1ที่เชียงรายครับ
โอ้หนูลืมบอกหนูไปอ่านโอ้โหพี่บีหนูหน้าหนู
มาร้านกาแฟ
ตัวแรก
ไอ้ที่ยืดรองเท้าก็จะไม่มาคืนพี่บี
ยาค่ะ
กินกาแฟเช้ากันก่อน
ไปแล้วแล้วพี่บีไม่มา ไปอ่าน
แพ้อะไร
เยอะเกือบทุกอย่าง
มันยังไม่ได้กินหรอก
เราไปหา
มันยังไม่ได้กินหรอกมันกลัว
ตอนนั้นหนูเคยกินมันลุมอะไรอ่ะ
ที่นี่เป็นเรียวกลางคาเฟ่ มีบ้านพักสไตล์ญี่ปุ่น
กินก่อนเด็ก
เป็นอย่างนี้ จะมีเป็นโซนเป็นโซน
ของมีสรรพคุณทั้งนั้นแหละ
จะมีโซนกาแฟ
5,000 เลยนะ
กลาวเกลือ
ไปเดี๋ยวมาไปเอาตังค์ก่อน
ไม่มีกระโดดเย็นไม่ไหว ไม่ต้องอ่านแล้ว
หมอเย็นเลย แล้วพี่บอยไม่ทันแล้ว
ไปเลยไม่เป็นไร
ไม่เข้มดีนะอันนี้ดี นี่เอามา หลานเอามาให้นี่ เอาทำไงเด็กให้ของ
เออ
เออ
สวัสดีด้วยน้อง
หวัดดีดิต้องหวัดดีหลานดิ
ไหว้ด้วย
ไม่เอาค่ะ
หลานอุตส่าห์เอามาให้อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใจดีจังเลย
พี่ชาบอก
ทำไมใจดีอย่างเงี้ยลูกเอ้ย
สั่ง
ไม่กาแฟใคร
กาแฟนี้อเมริกาโน่น้ำผึ้งอันนี้อเมริกาโน่ร้อน
ไม่น่าฝาดูไม่เหมือนกัน ของผมแบบไม่หวานนั้นน้ำผึ้งเลยเป็นโดมมา
ไปจากวันนานนิดนึง
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายแล้วก่อนแล้ว ถ่ายแล้วก่อนนะก่อนที่มันจะไม่ได้ถ่าย
ใช่เพราะว่าจะลงแล้วนะ
อันนี้แปลกเลยเนาะตอนแรกเราว่ามัน
ใช่ไหมล่ะ
อุ้ยมีมุกอะไรด้วยอ่ะกินได้เหรอ
ได้สิเป็นน้ำตาล
ลูกอมที่เขาบอกมุกสมัยก่อนนี่
โอ้โห ยังไม่มีขายแล้วบอย น้ำตาลนี่แหละ
รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมเออ
ก็เมื่อก่อนตาเจ้ยชอบซื้อกิน
เออที่เป็นสีเงินเงินนะกินแล้วมันใจนี่
ฮะ
พี่วีชิม
ขนมโคตรโบราณเลยนะไม่มีแล้วนะ
วันนี้พามาเที่ยววัดร่องขุ่นครับผม เชียงรายทริปเชียงราย ท้ายปี 2564 นี่ครับของ souvenir ของ souvenir ฝั่งนู้นจะเป็นงานปริ้นนะครับรูปภาพให้ซื้อ
นี่ไง เดินนำพี่นะเดี๋ยวหลงกัน
อะไรยาก
เรียกไง มีด้วย
ดีนะติดขายาวมา
เออแล้วสรุปวัดนี้มีพระไหม มีเหรอครับ อ๋อ พี่ก่อนพี่ก่อนนี่ ไม่ย้อน
This one is this guy is more
Famous one. Because Hindu God, he have the Shiva is one of the three principal of God. And then he went away for a war and he come back.
แล้วก็ออกไปไหนออกนู้นเหรอ
งานประติมากรรม ที่อาจารย์สร้างเอาไว้สร้างขึ้น แล้วก็ยังมีผลงานต่างๆของอาจารย์ช่าง อีกมากมายเช่นกันนะคะ ที่ได้รวบรวมจัดแสดงไว้ ที่ทางด้านแถบสูงค่ะ ตาก็ขอเรียนเลยนะคะว่า ท่านใดที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมดูงานศิลปกรรมที่วัดร่องขุ่นแล้ว เราไม่ได้เข้าไปเยี่ยมชมดู
นี่ครับจุดแลนด์มาร์คจุดแลนด์มาร์ค มาดูกันคน แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะเดินเร็วจะตายพี่ ดูดิเนี่ย ไปพี่ไป เราไป แถวไม่ได้ อ่า เหมือนโดนปั่น นี่ไง เขาห้ามถ่ายรูปของทางเดิน
Block the way. Don't block the way. 请把唱往前走，禁止拍挡路，禁止拍挡路，谢谢。เดินขึ้นมาได้เลยค่ะ ห้ามถ่ายรูปขวางทางเดินนะคะ Please keep walking. Don't take a photo block the way. Don't block the way. 请把唱。
เดี๋ยวเขาไปรอฝั่งนู้นมั้ง
ใส่วะ
เดี๋ยวเขาคุยเราทางนู้นเลยพี่ไปเราออกฝั่งนู้นดีกว่า
ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ Take off the shoe.
นะครับ ทางออกปะ
ใจไม่ได้เกรงใจคนข้างหลังเขาลง
ใช่ พี่ๆเรามุมนี้หน่อยดีกว่านี่ มุมนี้มุมนี้มุมนี้
เฮ้ยให้พี่ฝนทิ้งให้ก็ได้นะบอย
ผัดไทย
ผัดไทยบ้านสวน
กินไหมล่ะ
ชื่อคุณ
เดินไปแล้ว
ไปจองโต๊ะ
นี่ครับร้านผัดไทย บ้านสวนกาแฟ ก่อนเข้าทางวัดห้วยปะกัง เดี๋ยวมาดูกัน
ไทยเขียนด้วยนะผัดไทย
กุ้งสดหนึ่ง
ผัดไทยกุ้ง พี่บ้าว่าอะไร
จะพริกน้ำปลากินกับข้าวผัดหอมๆเมื่อกี้
ข้าวผัดอะไรสุกี้กระเทียม ได้1 2 3 4
รู้ว่าเมื่อคืนปลายังเต้นอยู่ในกระมังเลยกระดุกกระดุกกระดุกอยู่เลย
เดี๋ยวก่อนเข้าบ้าน
งานกีฬาสร้างงาน
คือว่าเราเปลี่ยนนะ
วัดห้วยผักกั้งครับ เชียงรายเชียงราย
ด้านหน้าผมนี่ขอเชิญร่วมทำบุญสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ไว้รักษาผู้ป่วยโรงพยาบาลวัดห้วยปากกั้งรักษาฟรี เอาขอให้โชคดีปีใหม่ครับผมสาธุ
ไป
So a lot of Thai people just randomly don't but they believe this.
ข้างในซองอ่างเปามีลอตเตอรี่ให้ไปนะครับเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะครับงวดสิ้นปีนี่แหละงวดนี้ออกวันที่2นะครับหลังปีใหม่ทุกปีออกวันที่30ท่านลองจับเอาเองมีทุกซองแต่ปิดผนึกไม่ให้เห็นเบอร์ท่านต้องสุ่มโชคท่านเอาเองสามารถทำบุญได้ทั้งเงินสดและ
อยู่นี่
โหเนี่ยใหม่ตู้ก็เอาไม่อยู่แล้วเนี่ย
ล้มไม่ไหวไม่ไหว เหมยตู้ล้มไม่ไหว
ไฟมันจะเราจะดูตรงนั้นอ่ะ
ใช่ตรงจุดกลางๆนี่ถ้าขึ้นลิฟต์ไปจะมี ตรงน้ำจะไม่ค่อยดี
ไม่ตรงหน้าผาก
ครับ ไรสิงไรสิง วิโดสลิงสลิง
จะวนอะไรนักหนา ที่จอดมันน้อยไปหรือเปล่า
โอ้ zipline zipline ไปบ้านอะไรพี่กัฟไปดิ
ไม่กล้าว่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวช็อก
โอ้โหแค่นี้เองก๊อต
ไม่เอา
นุกนุกนุก โอ้คนเพียบเลย ไปบ้านล่ะ
ไม่ชอบตื่นเต้น
อะไร
เต้นด้วย
ไกลไหมอะเหมือนไกลเลยเนาะ
ไกลไกลเขาบอกว่ายาว ยาวที่สุดในประเทศไทยนะอันเนี้ย
จริงเหรอ
อืม
ยาวกว่าที่เชียงใหม่เหรอ
ยาวกว่ายาวกว่าพี่แต่
แล้วเวลาลงเสร็จแล้วไปลงตรงไหนแล้ว
ลงนู้นเดี๋ยวเขามีรถมาส่งให้พี่ ใช่ไปปะล่ะเล่นปะ
ไปเป็นเอกสารว่าให้เขาว่า
เอามีด้วยพี่ โอ้ พี่ปุ๊ก ได้ฟังเพลงนี้อยากอยู่แล้วว่ะไม่อยากกลับไปกินบ้านข้าวบ้านแล้วว่ะ อยากนั่งชิลเลยอ่ะ
ขโมยเหยือกเขาอีก
เฮ้ย พี่ปุ๊ก sound check sound check โดดเล่นอยู่ ไปคืนนี้แล้วมั้งพี่บี เฮ้ย
วิชานั่นเล็กนั่นเล็กเรื่องนี่
กินตีไหมหนู
ลากินกับหลาน
กินไอติม รสชาติ เกลียดตอนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานค่ะเทศกาลกาแฟและชาล้านนาตะวันออก 2024 Eastern Lanna Coffee and Tea Festival 2024 ค่ะภายใต้โครงการเพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดกิจกรรมส่ง
สินค้าหนึ่งร้านคุณจะได้สติกเกอร์หนึ่งดวง ซื้อครบ 3 ร้านได้สติกเกอร์ครบ 3 ดวงนะคะแปะที่พาสปอร์ตและนำพาสปอร์ตค่ะไปแลก รับของรางวัลนะคะที่จุดกองอำนวยการของเราค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณ
เอาแต่พี่บ้านแล้วเขาก็ทำกับข้าวแล้วไม่ใช่หรอ
เฮ้ยกระต่าย
พ่อเขาลงไก่อะไรอะทำไก่ไว้ให้
ลาบไก่ ลาบดิบเฮ้ย
ก็ใช่ไง
กินไก่ดิบของโปรดเลย
ด้วยอะไรอย่างนี้
กระต่ายลาบนะกระต่ายนะนี่ซื้อไปเลยสองตัว
โอ้ ไปพี่ฝนลงไปเล่นไหม
ไปฝนเร็วเร็ว
พายเรือพายเรือ
ไอ้ตัวเล็กไหนอะเขาไปไหนกันแล้วล่ะไม่เห็นปุ๊กอะ
อยู่ไหนอะปุ๊กอยู่ไหน
เขาเดินออกมาแล้วอะ
ไหนอ่ะ
เดินไปก่อนไหม แล้วไปวิ่งขึ้นตรงนู้น
ไปครับ
ออกกำลังกายค่ะ ป้าเหมือนชมหมู่บ้านเลยอ่ะ ป้าหล่นปิ้นกาแหวกบ้านเลยอ่ะน้อง ออกมาจ้ะ
ไปการวิ่งครับ
เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งโน้นจะ นู่นเลยค่ะ มีหมอกลง หมอกอ่ะ เดี๋ยวดีให้ผ่านบ้านหลังนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะวิ่งลัดป่าช้ากันเลยนะคะตรงนี้
สบายดี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นึกว่าอยู่ลาว
เพราะว่าเดี๋ยวผ่านจุดนี้ไปจะตัวใครตัวมันนะคะ
กลับบ้านได้ อะไรนะ
ผ่านจุดนี้ไปจะตัวใครตัวมันนะคะ
เพจหนึ่งเข้า
การออกกำลังกายหยุดพักอยู่ ออกกำลังกายต่อ
เดี๋ยว สะพานข้างหน้าเลี้ยวขวา
สะพานข้างหน้าเลี้ยวขวาสะพานข้างหน้าเลี้ยวขวา ไปแล้ว ก่อนถึงสะพานบ้านหรือว่าข้ามไปแล้ว
ลงสะพานเลยครับ
ลงสะพานเลย จากนี้ไปสิงห์ปาร์ค7 โล จากนี้ไปสิงห์ปาร์ค7 โล
เอาให้10ดิ
จากนี้ไปสิงห์ปาร์ค7 โลไปไหม
เลี้ยวขวาไม่ใช่ไปเลย เลี้ยวขวา
เพจ โอ้โหเพจ4เพจ3เพจ1แล้วเว้ย โอ้โห มาลุงมาลุง เบียร์ไปสิงวิ่งไปสิ
อะไรนะ อันไหนเลี้ยวไหน
ข้างหน้า
เปิดแล้วเหรอ
ยังไม่เปิดเลย
อ้าวแล้วหนุ่มน้อยเราไปไหนแล้วล่ะ
นี่กี่โมงแล้วล่ะ เหมือนเนี่ยเหมือนในหนังแรมโบ้อะ
เย้
นี่มาฝึกองค์บากใช่ไหม สร้างกูอยู่ใส